Ethereum นะครับ มีการเท Ethereum เนี่ยกว่า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น Ether เยอะนะ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น Ether เนี่ยใส่เข้าไปใน Liquid staking มันคืออะไรครับ มันคือการ Certify ว่า Liquid staking เนี่ยมันค่อนข้างปลอดภัยไหมอะไรวะ ไม่ใช่ ค่อนข้างเป็นเทรนด์แล้วกัน อย่าไปพูดปลอดภัยเลย ค่อนข้างเป็นเทรนด์แล้วกันนะฮะ คนที่นำโด่งเลยนะ ไอ้เจ้ามือเลย ตัวใหญ่เลยที่เป็นหัวหอกนะในการนำไอ้ อี ที เอช กว่าแสน อี ที เอช เนี่ยเข้าไป Liquid staking ไม่ใช่ใครอื่นครับ Binance นะ Binance เนี่ยถ้าคิดมูลค่าเนี่ยกว่า แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของไอ้ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น อี ที เอช เนี่ยที่ inflow ไปที่ เอ่อ liquid staking เนี่ยนะฮะมาจาก Binance นะจ๊ะนะเพราะฉะนั้นที่ใครไป stake ไว้กับ Binance เนี่ย part หนึ่งเลยเนี่ย Binance ก็เอามาทำ liquid staking แบบนี้นี่แหละความเสี่ยงก็เราก็คุยกันเรียบร้อยไปแล้วนะว่ามีมากมีน้อยอย่างไรนะฮะก็ใช้ได้ระดับหนึ่งแต่ว่าทุกคนก็ต้อง alert ตัวเองอยู่ตลอดเวลา แน่นอนฮะพอเข้ามาใน liquid staking แบบนี้นะเจ้าตลาดอย่าง Lido นะครับก็ได้ไปเต็มๆเลยนะครับเนี่ย Lido ถือครองอยู่ประมาณ เก้าจุดแปดหนึ่ง million อี ที เอช ก็ได้ไปเต็มๆตามสัดส่วนนะในขณะที่พวก Rocket Pool ก็ได้แต่มันน้อยอะนะเพราะว่าสัดส่วนแกมันน้อยอะ เก้าจุดแปดหนึ่ง กับ หนึ่งจุดหนึ่งแปด มันแบบเก้าเท่าตัว เพราะฉะนั้นเนี่ยอัตราส่วนของ อี ที เอช ที่ไหลเข้ามาในตลาดเนี่ยก็ไหลไปหา Lido ซะเยอะนะ Lido รับไปเต็มๆนะหลังจากนี้ก็ไปประเมินสถานการณ์กันต่อเองนะครับอย่าขยับอะไรที่มันตามคนอื่นนะครับมองประเมินไปข้างหน้าครับว่าหลังจาก อี ที เอช ที่มันเข้ามาอยู่ใน Liquid Staking แล้วเนี่ยมันจะนำพาไปสู่อะไรนะครับจะไป Eigen Layer ต่อไหมหรืออย่างไรอะไรก็ดูกันอีกทีนึงแล้วกันนะครับ